หมู่บ้านที่เสือใบไม่กล้าปล้น
เมื่อก่อนก็มีเสือใบ
ครับ
เสือดำ เสือฝ้ายอะไรอะค่ะที่ชอบปล้นอะ
อืม ครับ
ทีนี้เขาจะมาปล้นหมู่บ้านเนี้ย
อา
ทีนี้มันปล้นไม่ได้ เพราะมีการบวงสรวง
อืม
คือเอาปืนอะลูกซองยาวเนาะเอามาไขว้มาตั้งซุ่มๆกัน
ครับ
ถ้าปืนล้มก็ไม่สามารถปล้นหมู่บ้านนี้ได้
ก่อนที่จะทำพิธีเนี่ย เหมือนเอา เอาปืนเนี่ยมาวางสุมกันเป็นเหมือนกองไฟ แล้วอันนั้นเป็นเหมือนการเสี่ยงทายเปล่า?
อืม ไม่ ไม่ใช่กัน แบบว่าคล้ายๆแบบว่าบวงสรวงให้แบบว่า
อะฮะ
ถ้าปล้นหมู่บ้านนี้ได้ ก็คือปืนก็ยังตั้งอยู่
อ๋อ
แต่ทีนี้ปืนเนี่ยมันล้ม เขาก็เข้าปล้นบ้านนี้ไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าทุกครั้งอะถ้าการมีศึกสงครามอะท่านก็จะนั่งล้อมวงก็คืออย่างเงี้ยนะคนโบราณคือก็มีกองไฟที่แบบเราใช้ไม้อะ
อ๋อ ครับ
กลุ่มโจรเสือใบก่อนที่จะออกปล้นจะนำปืนมาทำเป็นซุ้มและบวงสรวง ถ้าคณะทำพิธีมีปืนล้มลงมา การปล้นครั้งนี้จะเจอภัยอันตราย ไม่ควรที่จะออกปล้น ซึ่งทุกครั้งที่เสือใบคิดจะปล้นที่บ้านโคก ปืนนั้นจะล้มทุกครั้งทำให้กลุ่มโจรเสือใบ ไม่เคยมาปล้นหมู่บ้านนี้แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งอาจเป็นเพราะบารมีของพ่อขุนหาญขวานฟ้า ที่ได้ปกปักรักษาหมู่บ้านนี้ ก็เป็นได้ครับ
ฝากบอกคนที่กำลังจะมาไหว้ที่หอเจ้านายหน่อยว่า ควรจะยังไง แล้วก็ไม่ควรปฏิบัติตัวยังไงครับ?
ถ้าจะมากราบไหว้หรือมาขอพรอะไรนะคะ หรือมาบนผ่านพิธีกรรมอะไรขอให้บอกกับผู้นำหมู่บ้าน
อืม
เพราะผู้นำหมู่บ้านจะต้องไปบอกพ่อกวน
ครับ
ให้พ่อกวนวิทย์เล่าบอกกล่าวเล่าสิว่าเราจะมีแขกบ้านแขกเมือง
โอเค